อาจารย์เสรีคะดิฉันมีโครงการผ่าตัดมดลูกออกแล้วก็เคยผ่าคลอดลูกมา2ครั้งแล้วหมอที่เคยผ่าคลอดให้บอกว่ามีผังผืดอยู่เต็มท้องเลยแล้วก็ในการผ่าตัดเปิดหน้าท้องครั้งนี้เนี่ยตัดมดลูกพร้อมเลาะผังผืดได้เลยไหมคะเพราะว่าอยากจะใส่แผ่นแปะหรือว่าเจลเพื่อป้องกันผังผืดกลับมาใหม่กรณีแบบนี้ทำได้หรือเปล่ามีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างคะสำหรับความคิดเห็นนี้ยังไงขอบคุณคุณหมอมากๆค่ะ
ผ่าตัดคลอดไม่เกิดพังผืดเยอะ เราก็จะผิดแล้วนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ผมคิดว่าผ่าตัดเนี่ยเราทำผ่าตัดด้วยกล้องได้ด้วยซ้ำ นะครับไม่ถ้าเราไม่อยากปวดมาก เราก็ผ่าตัดด้วยกล้องเยอะแยะปัจจุบันนี้เขาผ่าตัดด้วยกล้องเขาวันเดียวเขากลับบ้านแล้วนะฮะ
ค่ะ
ถ้าเกิดพังผืดมันมักจะเกิดจากหนึ่งไอ้โรคเยื่อบุมดลูกเจริญผิดที่ที่มันเคยเป็นมา แต่โบราณหรือว่าสองก็คือการผ่าตัดที่ไม่ได้มาตรฐาน แต่ว่าหมอปัจจุบันเนี่ยเขาไม่ได้เป็นพวกที่เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นพวกที่ไม่ได้มาตรฐานนะปกติเขาก็ผ่าตัดกันมีมาตรฐานมันไม่น่าจะเกิดพังผืดอะไรเยอะ นะครับไม่ต้องไปกังวล นะการผ่าตัดส่วนในการที่เราใส่ไอ้เจลอะไรนะฮะอันนั้นมันเป็นการ
ค่ะ
มันก็อาจจะมีก็ได้นะตัวเราจะมีพังผืดมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะเพราะบริษัทเนี่ย เขาให้มาเวลาเราจะผ่าตัด ผ่านกล้องไม่ใช่ผ่าตัดด้วยมือส่วนใหญ่เขาก็ไม่ได้ใช้อะไรยกเว้นว่าพังผืดมันเยอะแล้วมันจำเป็นที่จะต้องใช้แผ่นอะไรป้องกันอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่มันไม่เยอะหรอก
ค่ะ
ผ่าตัดที่ผ่าตัดเยอะก็คือโรคเยื่อบุมดลูกเจริญผิดที่แล้วก็
ค่ะ
ผ่าตัดไม่ค่อยเป็นนะไม่ได้มีความละเอียดรอบคอบผ่าตัดเร็วแล้วก็ มันก็ทำให้เกิดพังผืดของมันแต่ว่าของเราผ่าตัดคลอด ไม่เกิดพังผืดอะไรเยอะแยะ
ค่ะ
นะผ่าตัด2 ครั้งก็ไม่เป็นไรผ่าตัด 3-4 ครั้งเราก็เคยตัดมดลูกมาแล้วไม่มีอะไรหรอกไม่ได้มีพังผืดเยอะแยะ
อืม
นะครับไม่ได้มีพังผืดเยอะหรอกแต่ว่าถ้าเราจะไปผ่าตัดผ่านกล้องเนี่ยเขาก็อาจจะใส่ไอ้ตัวที่เป็นที่เขาพูดนั่นแหละก็คือไอ้ที่มันเป็นป้องกันพังผืดนั่นแหละส่วนใหญ่ผ่าตัดผ่านกล้องเขาก็จะนิยมใช้เพื่อที่จะ
ค่ะ อืม
เพราะไหนๆก็ผ่าตัดครั้งสุดท้ายแล้วก็โอเคก็ใส่ไปให้มันแบบว่าให้ ในท้องเนียนอะเนียนคือมันไม่เกิดพังผืดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะก็ใส่ได้ไม่เป็นไรใส่ได้ไม่เป็นไรอย่างที่คุณหมอบอก
ก็ดี ก็มีแต่จ่ายเงินเพิ่มอะจ่ายเงินเพิ่มเท่านั้นเองอะนะถ้าเรามีเงินเราไม่ต้องไปซีเรียสหรอกหมอเขาใส่มาให้หมดอะนะครับทุกอย่างที่เราคิดว่าที่เขาคิดว่าดีอะนะ
ค่ะ
เขาก็ใส่ให้หมดอะนะครับไม่ต้องกังวล
ค่ะ ลองดูไม่ต้องกังวลนะคะคุณ Happy Sunday นะคะก็คือทำได้อย่างที่บอกมีโครงการผ่าตัดมดลูกออกก็คือทำได้เลยส่วนผังผืดเนี่ยมันก็น่าจะมาจาก การผ่าตัดอื่นๆนะคะ
อืม
ที่คุณหมอบอก
ผ่าตัดคลอดไม่ค่อยเกิดน้อย
เพราะว่าผ่าตัดคลอดไม่น่าจะทำให้เกิดผังผืดแต่ว่าถ้าอยากจะใส่แผ่นแปะหรือเจลเพื่อป้องกันผังผืดไม่ให้กลับมาอีกเนี่ยนะคะก็ทำได้ไม่ต้องกังวลนะคะ
ทำได้ไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังวล
ค่ะคุณหมอถามแบบ
ครับ